น้ำแห้งแล้วเนาะเอาปิดไฟไว้นะครับให้มันเย็นนะครับเนาะ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพอครับพ่อบ้านหุ่นหมี อีกคลิปแล้วนะครับเนาะ ครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เนาะพ่อบ้านหุ่นหมีสิพา มาซุปบักเขือนะครับ ใส่แมงดา หอมๆครับพ่อพี่น้องแล้วก็ ใส่ปลาทูนะครับเนาะ ในงากับขัวไว้เรียบร้อยนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาตักเริ่มตำในส่วนของในงาเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตำในงาให้แหลกแล้วนะครับ เอาแมงดามาใส่ตำใส่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะตำนี่นะครับแล้วก็เอาแมงดามาตำใส่นะครับเนาะ เป็นอาหารเมนูอีสานง่ายๆเนาะพี่น้องมื้อนี้นะครับ ผู้ใดเฮ็ดน้ำตามก็ง่ายเนาะพี่น้องเนาะ แมงดาแหลกแล้วนะครับเขาก็ เอาพริกที่ต้มไว้เนาะพี่น้องเนาะ ใส่ลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวบางจังน้อยสิปรุงใส่หน่วยกระตาเนาะพี่น้องเนาะ พริกในงาแมงดาแหลกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเขาเอาปลาทูที่ปิ้งไว้มาใส่นะครับเนาะแกะเนื้อไว้เรียบร้อยนะครับเด้อใส่ลงไปเลยนะครับ ปลาทูเนาะพี่น้องเนาะ เหมือนไหนครับพี่น้องเนื้อปลาทูขาวจนพูนเลยเนาะ มันสิ เวลาตำมันก็สิเป็นผุๆจังหน่อยจะบ่คือเนื้อปลาเข็งเนาะพี่น้องเนาะ ในการซุปปลาเขือนะครับ หรือว่าซุปอหย่างต่างๆที่ใส่เป็นปลาทูจังซี่ก็ได้หรือเป็นปลาเข็งปลาคอก็ได้เนาะพ่อพี่น้องส่วนหลายพ่อบ้านหุ่นหมีสิมักเป็นปลาเข็งมันๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องสำนีก็พอนะครับเนาะบัดนี้เขาเอาปลาเขือที่เขาต้มไว้ มาใส่นะครับเนาะ กดๆลงสะก่อนนะครับเด้ออย่าเพิ่งตำนะครับเนาะ สำนีพอนะครับพ่อพี่น้องเนาะ เริ่มปรุงกันครับพ่อพี่น้อง ซุปบักเขือนั่นสิใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เด้อในส่วนของปลานะครับเนาะแล้วแต่มักแล้วแต่ มากินนะครับแต่ละคนครับผมพี่น้อง นี่ครับอันนี้ตำแหลกใส่กันแล้วเนาะบัดนี้เขาก็เอาน้ำปลาแดกมาใส่จัก เทศก่อนเนาะพี่น้องเนาะอย่าเพิ่งใส่ทีละหลายนะครับใส่ทีละทีพีก่อนนะครับเนาะ น้ำปลาแดกต้มเฮา ทำนี่ก่อนนะครับเนาะ เสร็จแล้วก็ ปรุงด้วยผงชูรสเนาะเป็นเมนูง่ายๆปรุงง่ายๆครับพี่น้อง ถึงไหนกันนะครับนะ พระบาทหุ่นมีมักเนื้อนัว นะครับนะ หลังจากตำแหลกแล้วนี่เขาก็ คนเอาสี่เนาะพี่น้องเขาบ่บ่ตำแล้วนะครับเนาะ ฮะ แบบ โอเคแล้วเนาะพี่น้องซ้ำนี่เก่านะครับเนาะบัดนี้เดี๋ยวเรามาชิมก่อนนะครับว่าแซ่บไปนะครับแต่แซ่บแล้วเราก็ใส่ผักเลยเนาะพี่น้องเนาะ นะชิมนะครับเนาะ แซ่บแล้วครับพี่น้อง ฮะใส่ผักนะครับเนาะ ชีหอมกับผักชีฝรั่งครับพี่น้อง พอบัดพรุ่งนี้ใส่พร้อมกันเลยเด้อ สูตรนี้เลยนะครับเนาะ สะระแหน่ครับ พ่อแม่พี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งในจานกันนะครับเนาะเรียบร้อยแล้วครับ ซุปบักเขือ สูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมี หลมจานครับ เรียบร้อยครับ พ่อแม่พี่น้อง ซุปบักเขือ ใส่ปลาทูใส่แมงดาสูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมีนะครับพ่อพี่น้องเนาะจังใดกะลองไปเฮ็ดตามเบิงเด้อพ่อพี่น้องเด้อจังใดคลิปนี้เนาะพ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ เพจพ่อบ้านหุ่นหมีให้น้ำนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสวัสดีครับ